อยู่กับป้าจำลองสหายลุงพล นะคะ น้องเอ็มดูที่เห็นหน้ายายปะ
นะ
เนี่ยกับยายสิ
เอาปินหน้ามาก็ได้
เอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่า
อยู่กับ
เห็นไหม
เอาอยู่กับกล้องเรา
เอาตรงนี้ดีกว่าจ้ะ
เห็นปะ
เห็นอยู่แต่ว่ามันต่ำเอ้ยมันเขาเรียกว่าโอเคตั้งอย่างเงี้ย
ให้น้องเอ็ม
สวัสดีค่ะยายจำลองสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาใส่บาตร
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอดี <coughs> เห็นเจ้าหน้าที่มาเมื่อวานนะคะ ยายจำลองเราไม่อยู่เนาะเรากลับมาช้า
จ้า มาจ้า
ทีนี้เนี่ย ก็เห็นหลายช่องเลยเขาลงข่าวว่าเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลำแล้วหรือเปล่าคะ
อืม
อันนี้ยายจำลองรู้สึกยังไงบ้างคะถ้าเขาไม่ให้ลำแล้ว
ไม่ให้ลำมัน ก็รู้สึกเสียใจทำไมไม่ให้ลำ
ค่ะ
เรื่องอะไร กลัวติด โควิดบ่
อืมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้เราก็ไม่ได้เอาบ้านอื่นมาลำเอาบ้านเจ้าของ
ค่ะ แล้ว เมื่อวานเนี่ยย่าโทรถามพ่อใหญ่อะพ่อใหญ่ว่ายังไงคะย่า
พ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ให้อันนั้นก่อนเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า ให้ ถึงอะไรเพราะว่า
ให้งดก่อน ใช่ไหมคะ
ให้หยุดไว้ก่อน
ให้หยุดไว้ก่อน
ให้หยุดไว้ก่อนโทรถามว่าให้หยุดไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วทีนี้มันมีแก๊งมีงานของแก๊งต้นจำปามาด้วย
โอ้ให้อยู่
ก็คือ
ให้รำวันนี้
ก็คือย่ารับงานมาแล้วเนาะ
รับงานมาแล้ว
ค่ะ
แก๊งต้นจำปารับมาแล้วทีนี้เด็กก็อยากรำ
อืม
แต่นี่เลก็มาถามแทนเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
มาถามแล้ว ก็ไม่ได้รำก็เลยยังอยู่เพราะงานมันมาแล้ว
รอบมา
อืม
เขายังให้เด็กมีรายได้
ค่ะ
แต่ให้รำถ้ารำก็ย่าจะไม่ให้เขารำใกล้กันจะเว้นระยะห่าง5 เมตร5 เมตรให้อยู่คนละ5
ค่ะ
เมตร5 เมตรไป
ค่ะแล้วที่ย่ารับงานมานะคะเขาให้เด็กรำกี่คนคะย่า
แก๊งต้นจำปาเลยหมดทั้งแก๊งเลย
โอ้ทั้งหมด 12 คนใช่ไหมคะ
อืม
จ้า
แล้ว ยังไงดีเพราะว่าเรารับงานมาแล้วเนาะแต่ว่ารำไม่ได้
จ้ะเพราะว่ามันมีงานแล้ววันนี้แล้ว
อ๋อวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มัน นั่นแหละแม่อาชียังบอกว่าเอ้างานมันมาแล้วจะทำยังไง ไม่ให้รำเพราะว่าถามแม่ใหญ่แม่ใหญ่บอกว่าให้งดไว้ก่อน
ค่ะ
ให้งดวันก่อนในงดไปในกี่วัน เพราะเพื่อเขาจะได้รำ
เขายังไม่ได้แจ้งใช่ไหมคะว่าใช่ไหมคะว่างดกี่วัน
จ้าแต่ จ้าเขาไม่ได้แจ้งเลยว่างดไปก่อนเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า
ค่ะ
ให้งดไปก่อนไม่ให้รำ เราก็ไม่ได้เอาคนอื่นนะคะแก้งต้นจำปาก็เป็นของชาวบ้านกกอกเราทั้งหมดเนาะ ถ้านั้นก็วัดไข้แล้วก็ล้างมืออะไรได้นะคะก็
อืม ก็ จริงๆตอนนี้เขาห้ามชุมนุมเกิน50คนนะคะตามพรบเนาะ
จ้านี่มันไม่ถึงแกงต้นจำปาก็
โรคระบาด ทีนี้ต้
14คนทั้งหมด14 15 ย่า
องให้พ่อใหญ่ไป เช็คกับเจ้าหน้าที่อีกทีดีไหมคะว่า งานที่เรารับมา รำได้ไหมหรือ
น่าจะให้ลำ
ว่ายกเลิกหรือว่าคืนเขาไปก่อน
<coughs> น่าจะให้แก๊งจำปาลำซะงวดนี้นะแล้วก็หยุดก็หยุดพักเนาะ
งวดนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
เพราะว่ามันมาแล้ว
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เนาะ
ก็ถามเขาก่อน
ปฏิบัติตามหน่วยงานราชการ
อ่านั่นแหละแต่ว่าให้ลำอยากให้เขาบอกว่าลำก็เว้นระยะห่าง5
ค่ะ
เมตร5 เมตรก็ให้น้องเขาลำ
ค่ะ
5 เมตร5 เมตร
แล้ว ยายจำลอง <chuckles> ถ้าเกิดว่าเขางดจะมีผลกระทบไหมคะยาย
เออก็ไปตามระเบียบถ้าเขาไม่ให้ลำก็เราก็ลำไม่ได้
ช่วงนี้ ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ปฏิบัติตาม
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาวางไว้เราก็ต้องปฏิบัติตาม
ค่ะ
แต่จะหยุดกี่วันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนจะพิจารณา
ก็ ค่ะ ค่ะก็ต้องทำตามเจ้าหน้าที่รัฐเนาะ
ทำตาม
ค่ะ
ขบวนการที่เพื่อนวางมาตรฐานไว้
ค่ะ โอเค
<coughs> แต่ว่าเพื่อนเสียใจนะบ่ก็เสียใจอยู่ มันก็เสียใจทุกคนแหละอยู่ในนี้
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวสะมันขายอัน
ถ้า เมื่อวานนี้แม่ใหญ่บอกว่าไม่ให้เกิน50 คน50 คนลงมานะได้
โอ้ยมันไม่มีหรอก 50 คนน่ะ เราก็ไม่ชุมนุม
มันไม่ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึง
ไม่
น่าจะมี
มันไม่ถึง
ชุมนุมไป 50 คน
เฉพาะ วันนั้นเนาะที่รำ 109 คน
ก็วันเดียวนั่นแหละก็ยังไม่ได้ประกาศก็ทำ109 คน
ค่ะ
ค่ะ10 20นี่คงได้มั้ง
เพราะวันเดียวนั่นแหละวันที่อันผู้ช่วยแทนเอาเครื่องเสียงออกมาเปิด ก็แค่วันนั้นแหละเสียงดัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนอื่นเปิดเพลงอยู่ในบ้านเดเสียงดังทำไมไม่พูด
อ๋อ
แห่งดังจนเป็นดึกดื่น
ค่ะ
อันนี้เราลำแค่วัน109 คนเพราะวันเดียวเสียงดังอ่ะ
ค่ะ
ปกติก็ไม่เสียงดังไม่เปิดอันนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ คำสั่งมาแล้วเนาะเราก็ต้องปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ค่ะ โอเคยายจำลองมีอะไรจะพูดไหมคะ
เดี๋ยวไปถามดูถาม
มีอยู่มีบอกว่าทำไม ทำอันนู้นทำอันนี้ก็ผิดผิดไปหมดมันเรื่องอะไรอยากจะถาม เด็กๆอันเด็กๆค่ะมันปิดเทอมแล้วเนาะก็ไม่มี บางคนพ่อแม่ไม่มีเด็กเขาจะเอาเงินที่ไหน
เด็ก
มา
เด็กเมื่อก่อนนะป้าเมื่อก่อนนั้นเราย่าเอาเด็กมาลำก็ว่าเราเอาเด็กมาขอทาน แล้วทีนี้ อ่ะ ขอทานนี่คือชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ขอทานเด็กเต็มใจมาลำเราก็ทำงานแลกกับ <coughs> ทำงานแลกกับเงินทำงานแลกอ่ะกับที่เขาผู้ใหญ่อ่ะที่ FC เอามาให้เราก็ทำงาน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ก็บอกว่าไม่ให้ลำเอ้า
มันยังไงกันแน่
ทำไมต้องกีดกั้นก็ให้ลำวันละถ้างั้นก็เอาให้ลำ
ให้ลำวันละคนสองคน
สองคนอะไรยังไงก็เปลี่ยนไปก็ได้ลำได้นะเพราะว่า จะไม่ให้พูดอย่างนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่มีสามสี่คนในครอบครัวเนาะ อันนี้ไม่ให้ลำเลยมันหมายความว่ายังไงอยากให้
ให้ลำคนเดียวบ่
มาชี้แจงนะคะเจ้าหน้าที่ชี้แจงด้วยว่า ไม่ให้ลำสักคนหรือว่าให้ลำสองคนหรือให้ลำอะไรเราก็จะปฏิบัติตามนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็สับสนเนาะ
ค่ะมันสับสนมากเลย
เรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะ
สื่อสารมันสับสนในการสื่อสาร
ค่ะ
เมื่อก่อนว่าเอาเด็กมาขอทานพูดผิดหรือเปล่า
มาก อ่า
เด็กขอทานนี่หมายความว่าถือกระโปะกระเปะไปนั่งขอทานแบบนั้นจังว่าขอทาน
ค่ะ
อันนี้เด็กเขาก็ทำงาน
อันนี้เขาทำงานแลกเงินมันไม่ใช่ขอทานคำว่าขอทานนี่ต้อง เว้าต้องใช้ให้มันเป็น
จ้ะ
อันนี้นะมั่วไปหมดเลยขอทาน ขอทานนี่หมายความว่าอยู่สะพานโลอยู่ที่ไหนเขานั่งเอากระแป๋ง
ค่ะ
เอาอันกระป๋องนั่งขอทานอันนั้นเขาเรียกว่าขอทานค่ะ
อันนี้เขาซ้อมเขาก็ตามไปตามระเบียบเนาะป้าเนาะ ตามระเบียบเขาก็มาซ้อมกันแล้วก็ทำงานเขาก็เขาหรือว่าเขาทำงาน
พูดก็พูดไม่ถูกแล้วคำว่าขอทานน่ะ
ถือว่าเขาทำงาน
อืม ยาย
สมอง
นะเด็ก
จำลองของขึ้นเลยวะ
สมองคนนี่อะไรก็ผิดเขาทำดีก็ผิด
<laughs> ค่ะ
มันเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวใจเย็นๆเนาะก็เดี๋ยวให้
ให้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ไป
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไม่
ถาม
ไปคุย
อยากให้อัน
ให้พ่อใหญ่ไปสอบดูว่ามันเรื่องอะไรกันนะยังไงให้รำยังไง ค่ะก็ ดูก็กระจ่างแจ้งนะคะก็อย่างน้องเลก็ ถามเพื่อนๆมาก็อยากรำก็ให้มาถามย่าว่าได้รำไหมเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็อยากรำเด็กนะ
ค่ะ
คนอื่นเขาทำได้แต่ คนอยู่ข้างลุงพลทำไม่ได้สักคนทำอะไรก็ผิดค่อยก็งงนะ
อันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะยาย
จักเกิดจากสาเหตุอีหยังก็บ่ฮู้ยังบ่เข้าใจ
คือ มีคนไปแจ้งร้องเรียน
มีคนไปแจ้ง
ใช่ไหมคะ
แล้วจะไปแจ้งทำไม <coughs> ให้ลูกหลานลำนะมันดีแล้ว
ค่ะ
เขาจะได้มีนากินเขาจะได้ไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ เขาลำได้เขาก็เก็บเงินไว้กินตอนปิดเทอมมันไม่ได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็รอให้พ่อใหญ่แจ้งอีกทีแล้วกันว่า ทางการว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้ก็สับสนกันเนาะว่าสรุปให้ลำได้หรือลำไม่ได้หรือว่าลำได้แค่คนเดียว
ค่ะ
ลำคนเดียวไม่มีใครไปลำหรอก
นะคะ ค่ะโอเคค่ะ
บ้าบ่ลำคนเดียว
ค่ะสวัสดีค่ะ
8 9เลยเบา ขอขอบคุณย่าอาชิด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ กดกระดิ่งให้ยายจำลองด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ